หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าการที่เราทานโปรตีนเสริมไม่ได้ช่วยให้เรามีหุ่นดีได้นะครับ <laughs> คือหลายคนเขาเข้าใจแบบนี้ในแง่ที่ว่าถ้าเราอยากมีหุ่นดี อยากลดความอ้วนได้ อยากฟิตอยาก firm หาโปรตีนเสริมมากินสิมันจะได้ตามที่เราคาดหวังทุกอย่างในแง่ของการดูแลรูปร่าง ซึ่งเอาจริง ๆ มันไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ และถ้าเราคิดแบบนี้ mindset เรากำลังไปในทางที่ผิดนะครับ การที่เราแค่กินโปรตีนมันไม่ได้ทำให้เราลดความอ้วนได้หรือฟิตขึ้น firm ขึ้นมีกล้ามขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นโอ้โห คนหุ่นดีคงเดินกันทั้งโลกแล้วครับ เพราะความเป็นจริงเราต้องเข้าใจกลไกการทำงานของการทานโปรตีนเสริมก่อนนะครับว่าเราเอามาเพื่อเติมเต็มโปรตีนจากอาหารมื้อหลักให้กินแล้วให้ถึงตามที่ร่างกายเราต้องการเพียงเท่านั้น เพราะการที่เราจะมีหุ่นดีได้ เราก็ต้องคุมอาหารให้ดี และไม่ได้ดีแค่โปรตีน แต่ต้องครบทั้ง ห้า หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการจริง ๆ และที่สำคัญเมื่อเราคุมอาหารได้ดีแล้ว สิ่งนี้เขาเป็นเพียงวัตถุดิบในการที่เราจะเอาไปดูแลรูปร่าง ซึ่งการที่เราจะดูแลรูปร่างให้ดี ก็ต้องเอาการออกกำลังกายมาเป็นตัวช่วย เพราะหน้าที่หลักของโปรตีนคืออะไรเสริมสร้างกล้ามเนื้อไงครับ และกล้ามเนื้อจะเสริมสร้างไม่ได้เลยนะ ถ้าเราไม่ทำ weight training และถ้าเราไม่มีการทำ cardio การแค่กินโปรตีนเสริมอย่างเดียวก็ยังช่วยเราลดความอ้วนช่วย burn ช่วยอะไรไม่ได้ ดังนั้นแน่นอนครับว่าการที่เรากินโปรตีนเสริมขึ้นมา เราต้องคุมอาหารและออกกำลังกายให้ตอบโจทย์ เราถึงจะได้หุ่นดีตามที่ร่างกายเราต้องการ ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ